มา สวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Combat Warrior Part ที่ สอง นะฮะ มาต่อสู้ต่อเลย จาก part ที่แล้ว ก็ได้ได้บท ได้บทคราวกันบล็อกมาอย่างเทพนะฮะ เอ้ย เหนื่อย เออใครกับดัก กับดักใคร เอ้ย เอ้ย นี่ไง ฟันไปโอเค เฮ้ย มีคนตามหลังเรามาวะ ฟันกลับครับ มา มาดิ มาอุ้ยอุ้ยมาดิ หัวแตกไป มีคนเปล่าเอ้ย ตัวนี้มีนะ อืม มา เอ้ยเอ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรนี่ เออแตกถืออะไรอะถืออะไรเท่จัง ถืออะไรเท่จัง ถืออะไรเท่จังฮะ เออฟันหัวแปรหัวแตก โอเคบล็อกโอ้ยบล็อกไม่ได้ โอ้โห จบแล้ว เออ แตกว่ะโหดปลุยมุ้ย เฮ้ย เหมือนมีคนอยู่ข้างหน้าเรานะ เราเดิน ชิดตัว แนบนิดสลิดจิตเอ้ย โอ้โห เขาเขาเล่นบล็อกว่ะ เฮ้ย เอ้ย โอเค สวย มา เฮ้ย มีคนอยู่ข้างหลัง อ่า เล่นธนูเหรอ เฮ้ยธนูต้องเจอกับระเบิดนี่ ไประเบิดไปเลยลูกพ่อ ตุ้ม ตายเกือบหมด งานระเบิดลูกพ่อเอง มาดิ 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 เฮ้ย ทำไมไม้มันเท่อย่างวะ เออ แตกเอ้ย มีคนอยู่ข้างหลังเหรอ มา Come on baby โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย